สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะเป็นตัวแทนของกลุ่มที่หนึ่งวันนี้พวกเราได้รับหัวข้อมาว่าศาสนาวัฒนธรรมและพระมหากษัตริย์ค่ะ เรามาดูกันว่ากลุ่มของพวกเราเนี่ยจะนำไปใช้ในโรงเรียนยังไงนะคะ อันดับแรกเลยก็คือเศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียง พวกเรารู้ไหมว่าใครเป็นคนคิดแนวคิดนี้ขึ้นมา ใครคิดรู้ยกมือขึ้นค่ะ มอนค่ะลุกค่ะเดินมาข้างหน้าค่ะ ข้างหน้าค่ะ มันมองไม่เห็นค่ะ ค่ะ แนวคิดของเศรษฐกิจพอเพียงใครเป็นผู้คิดขึ้นมาคะ ในหลวง ค่ะ ถูกต้องนะคะ อย่างที่พวกเรารู้กันอยู่แล้วว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในหลวงของเรานั่นเองเป็นผู้คิดเศรษฐกิจพอเพียงขึ้นมา เพื่อนๆรู้ไหมว่าเศรษฐกิจพอเพียงทำได้ง่ายๆเลยก็คือ ถ้าสมมติว่าเรามีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดหนึ่งร้อยไร่ เราสามารถแบ่งได้เป็น สามสิบ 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 สิบ ค่ะ อันนี้เป็นหลักการง่ายๆที่พวกเราก็รู้กันอยู่แล้วนะ สามารถนำไปใช้ได้หมดเลย เศรษฐกิจพอเพียงไม่ใช่แค่จะทำแค่แบ่งพื้นที่เท่านั้น เหมือนเราได้เงินมาโรงเรียนอย่างเงี้ย เราก็ใช้ส่วนหนึ่งเก็บส่วนหนึ่งนะคะ ใช้สามเก็บหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วก็ต่อไปที่พวกเราจะนำมาทำในโรงเรียนของเรานะคะ ก็คือประกวดมารยาทไทยค่ะ อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วว่าประเทศไทยของเรามีการไหว้ที่เป็นเอกลักษณ์ แต่ณปัจจุบันเด็กไทยมีการไหว้ที่ผิดมากค่ะ ไหว้มีทั้งหมดสามระดับก็คือ ปอยคะ ค่ะ เป็นตัวอย่างนิดนึงนะคะ โอเค การไหว้ของพวกเราก็จะมีทั้งหมดสามระดับ ก็คือหนึ่งเราจะไหว้เพื่อนก็คือมือจะจรดที่คางนะคะ ค่ะก้มค่ะ อย่างนี้นะคะ หมายถึงว่าเราไหว้บุคคลทั่วไปนะคะ แล้วก็ต่อไปไหว้ผู้ที่อาวุโสกว่าหรือที่เรานับถือ อ่า นิ้วโป้งจะจรด เขาเรียกอะไรนะปลายจมูกนะคะ ส่วนนิ้วกลางจะอยู่ระหว่างคิ้วนะคะ อย่างนี้ อ่า ต่อไปเราไหว้พระนะคะ ก็นิ้วโป้งจะอยู่ระหว่าง คิ้วนะคะ ค่ะ อ่า การประกวดมารยาทไทยเราก็จะจัดขึ้นภายในโรงเรียนของเรา การประกวดมารยาทไทยเนี่ย ถ้าสมมติว่านะคะ ตามที่แนวคิดที่คิดมา ใครที่ชนะที่หนึ่งของโรงเรียนนะคะ อ่า คุณครูราเมศนะคะ ก็จะมีการส่งนักเรียนนะคะ เป็นประจำทุกปี ไปประกวดมารยาทไทยของกระทรวงศึกษาธิการนะคะ พี่ฮิโรกิคอนโดที่เรารู้จักกันนะคะ เขาได้รับการประกวดมารยาทไทยมาแล้วค่ะ แล้วก็ได้รับรางวัลมาด้วยหลายๆครั้งนะคะ ต่อไปสวดมนต์ใหญ่เดือนละหนึ่งครั้ง เดือนละหนึ่งครั้ง สวดมนต์ใหญ่ที่ผ่านมาเราพบปัญหาคือ ถ้าเราจัดในตอนเย็น นักเรียนนะคะ จะไม่อยู่ร่วมกิจกรรม แต่เรามีวิธีแก้ปัญหาค่ะ คือเดือนละหนึ่งครั้งนะคะ เราจะกำหนดก็คือวันจันทร์แรกของสัปดาห์ วันจันทร์แรกของเดือนนะคะ ก็คือวันจันทร์เนี่ยเราจะมีคาบชุมนุม เราอาจจะกินเวลาตรงนั้นไปเล็กน้อย ก็คือให้ทุกคนในโรงเรียนนะคะ สวดมนต์ใหญ่ก็สวดมนต์ใหญ่ในที่นี้หมายถึงสวดมนต์ที่ ขยายบทขึ้นนะคะ ก็ทำให้เราได้บุญกุศลแล้วก็นักเรียนทุกคนสามารถทำกิจกรรมนี้ร่วมกันในตอนเช้าหน้าเสาธงได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ถ้าโครงการนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าเพื่อนๆทุกคนในโรงเรียนไม่ให้ความร่วมมือ ฉะนั้นเราจะรณรงค์ กิจกรรมเหล่านี้โดยการประชาสัมพันธ์บอกต่อในกลุ่มพอเพียงของเรากลุ่มที่หนึ่งนะคะ เราก็จะมีนักเรียนกระจายอยู่ตามห้องต่างๆ นี่แหละค่ะการกระจายห้องต่างๆ มันเป็นผลดีที่ว่าเราสามารถนะคะ กระจายให้ความรู้ให้กับนักเรียนทุกๆคนได้ก็คือให้เพื่อนบอกต่อกันไปเรื่อยๆ ให้เพื่อนบอกพี่ พี่บอกน้อง เพื่อนบอกเพื่อนนะคะ ค่ะ กลุ่มที่หนึ่งของเราก็ ขอจบการนำเสนอ ในหัวข้อศาสนาวัฒนธรรมและพระมหาและสถาบันพระมหากษัตริย์เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ